ช่วง sis Consult สนับสนุนโดย Pan Clinic แก้ปัญหาตรงจุดคืนความสมดุลสู่ผิวพรรณ
มาแล้วค่ะ วันนี้นะคะแพรมาพร้อมกับเซเลบสาวสวยนะคะ ชื่อแพรเหมือนกันด้วย และหลายคนคงจำเธอได้นะคะในบทบาทของนางแบบชื่อดังค่ะ ลูกแพรรัชนีศิระเลิศ อดีตนางแบบสุดฮอตนะคะ ที่วงการแฟชั่นเนี่ยยกให้เธอเป็นนางแบบที่มีใบหน้าสวยสมบูรณ์แบบที่สุดในยุคนั้นค่ะ มาวันนี้นะคะ เธอผันตัวเองมาเป็นนักแสดงและพิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เธอไม่ได้มีดีแค่รูปร่างและก็หน้าตาเท่านั้นค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าพี่แพรนะคะเป็นคนที่มีการดูแลรักษารูปร่างที่ดีมากๆเลยค่ะค่ะ
ปกติแล้วก็จะออกกำลังกายเป็นประจำค่ะ แล้วก็เลือกรับประทานอาหารที่สดและมีประโยชน์กับร่างกาย
พี่แพรมีเรื่องอะไรที่จะมาปรึกษากับ Sisterday คะ
ปัญหาที่มีประจำอยู่เลยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เรื่องริ้วรอยค่ะ แล้วก็มีฝ้า
ถ้ามีปัญหาเหล่านี้อยู่นะคะ แพรมีผู้ที่มีประสบการณ์ด้านผิวหนังมาให้คำปรึกษาตอนนี้เลยค่ะพี่แพร
เป็นที่ผิวคุณแพรอาจจะโดนมลภาวะเยอะ เห็นก็จะมีเรื่องของริ้วรอยอะค่ะบนบริเวณหางตา ร่องแก้มเริ่มมีนิดหน่อยค่ะ ผิวมันเริ่มหย่อนนะคะหมอแนะนำให้ทำเป็น treatment กลุ่มที่ใช้เครื่อง facelift เป็นลักษณะของการใช้กระแสไฟฟ้าอ่อนๆในการช่วยทำให้โทนของกล้ามเนื้อเนี่ยมันกลับมาทำงานเป็นปกติ แล้วมันก็จะเป็นการนำพาสารอาหารเข้าสู่ผิวได้ดีขึ้นด้วยค่ะ ทีนี้ treatment สำหรับคุณแพรแนะนำให้ทำเป็น Excellent Anti Aging ทั้งผลัดเซลล์ผิว แล้วก็มีทั้งมาสก์สำหรับให้อาหารผิวแล้วก็บำรุงผิวด้วยนะคะ
เป็นไงบ้างคะพี่แพรคะเห็นความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นบนใบหน้าเราไหมคะ
เห็นมากเลยค่ะ ผิวจะเนียนใสขึ้นนะคะ
ค่ะ
รอยเกี่ยวกับฝ้าก็จางลงไปนิดนึงหน้าเนี่ยจะกระชับได้รูปขึ้นนะคะ เวลาร่องลึกๆที่ข้างแก้มเนี่ยก็จะตื้นขึ้น
และเพื่อเพิ่มความมั่นใจของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะพี่แพรค่ะแพรก็มี gift voucher นะคะจาก Pan Clinic มอบให้มูลค่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทค่ะและถ้าอยากสวยไม่ส่างแบบนี้นะคะเราเนี่ยดูแลจากภายนอกอย่างเดียวไม่พอนะคะเราต้องดูแลจากภายในด้วยด้วยการคิดดีนั่นเองค่ะ